ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ วัดป่าดงนาเพลินนะครับเพื่อจะมา ตามความฝันหรือนิมิตฝันของพระอาจารย์นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ
เอามันคือบ่หนี
เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับในการนำเสนอนะครับผม
นั่งคนละโต๊ะเลยนั่งคนละโต๊ะเลยอยู่บ้านคือกัน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางนิมิตฝันของพระอาจารย์กันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงกุฏิพระอาจารย์แล้วนะครับก็เจอน้องเหมียวทั้ง3 ตัว
โอ้โฮ น้องเหมียว
อยู่คนละเก้าอี้กันเลยนะครับผม เอาเดี๋ยวมา ฟังนิมิตฝันของอาจารย์ก่อนเนาะ
นี่บอกค่ะอาจารย์
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็มาทำคลิปของน้องเหมียวกัน
ที่ว่าแมวให้โชคนี่บอกค่ะ
น้องเหมียวให้โชค
น้องเหมียว
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับอาจารย์
ครับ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 
มื้อนี้ก็ได้ขออนุญาต
สาธุสาธุสาธุ
อาจารย์มาตาม
มันก็
ความฝันนิมิต
เกี่ยวมัน ก็เกี่ยวแก่กับแมวน้อยคือเก่าแต่ว่ามันก็มาเขามาฝันแหม
ครับ
อ๋อ
แมวน้อยจับไว้มื้อวานนี่3อันน่ะอันหนึ่งอยู่ท้ายนี่
อ๋อแล้ว
ไปก็ไปฝันคือเก่าเด้อบัดนี้มื้อคืนก็ฝันแต่ว่าตัวแมวจับตัวแมวจับมันแม่นตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
เอาตัวเขาทายไปก่อนบัดนี้มื้อคืนก็เลยมาฝันว่ามีเล็กน้อยลังบึ้มบึ้มบึ้มมา เขามาเห็นกองบุญเขาเลยว่า เขาได้เงินว่าซั่นเขาได้เงินมาเฮ็ดบุญเขาแผ่กันมาได้เงิน717บาท
717 บาท
เขามาใส่กองบุญ
ครับ
เขาว่าทานนำเพิ่นโลดว่าซั่นเขาเลยใส่กองบุญผู้หนึ่งจกถุงออกมามี90มี60มี96บาท
อืมก็เพิ่นรวบรวมมาช่วยกองบุญ
รวบรวมมาซอยกองบุญ บัดนี้ก่อนที่ฝันก็แมวก็คาบออกมาจะว่าบ่เอิ้นปู่มื้อคืนก็มาเปิดก็ไปฝันเห็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ
เลขตัวเดียวกันกับแมวคาบออกเลขตัวเดียวกับความฝันนะ
ครับ
กันนี่
อ๋อ
แมวมันนำดีดีดี
ตัวใดค่ะ
นี่
อืม17
อ๋อแมวจับกับฟันนี่ตัวเดียวกัน
ครับแมวจับกับฝันตัวเดียวกัน
แมวตัวไหนครับ3 ตัว
จักแม่นตัวใดสามตัวนั้นหยอกกันอยู่นี่ยามมื้อ
บอก
มันคือกันครับ
แลง มันกิ้งกะลอกะลออยู่นี่นะมื้อแลงแต่ว่าตัวแดงตะเก่าตัวแดงมันจับถือว่า2
เออ อืม
3งวดแล้วเด้
ครับ
เพิ่นนั่นแม่นเพิ่นนั่น
ตัวแดง
งวดที่แล้วนี่ตัวใดจับครับที่ว่าถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
งวดที่แล้วสิแม่นตัวแดงนั่นล่ะ
ตัวแดงว่ะ
อ๋อตัวแดง
เพราะว่าบ่ได้จ้องมัน ว่าเห็นมันนอนอยู่กับขันเห็นมันนอนอยู่ข้างขัน
ครับ
มันลุกไปได้ถิ่มก็รอแค่แลอยู่
อืมจับ
มันเล่น
อืม
ออกไว้ให้แล้ว
จับเอาไว้ให้แล้วครับ แต่นี่ล่ะมันจับหมดแล้วก็ไปนอน เลยฝันเกี่ยวเลยฝันเกี่ยวเลยเมื่อคืนเอาเลย
อืมฝันเป็นตัวเลขเลย
แต่มันมาแบบเดียวกันกับวัดโนนดินแดงเด้วัดโนนดินแดงมันก็มาตัวนี้ ตัวนี้
อืม
อ๋อ
717
717กับ96
ครับว่าก็ว่าฝันดีอยู่เดะ
มัน
ฝันว่าเด็กน้อยเขาเอาเงินมาทานมาหยังใส่กองบวชนะ
อืม
ก็เป็นบุญเป็นคุณอยู่ YouTube FC ก็สนับสนุนดีอยู่เนาะ
ครับ
ขนของขนหยังมาอยู่บ่เซาเลย อืม
แต่ถ้าวัดดงนาเพลินนี่คันมีงานบวชน่ะถูกโลดเดะครับ เข้าโลด
แม่น แม่น
อืม
อืมถ้า
ครับ
มื้อนี้
เกิดบวช
เพราะว่า
เป็นงานบวช
ที่ถือตลอดเลยครับ
ถูกตลอดเลยครับตั้ง
อืม
งานบวชแล้วหรือเปล่าคะ
แต่ผมเอาบักเขือน้อยใส่อยู่พาข้าว <laughs> เขือน้อยใส่พาข้าวอยู่
อ๋อ
งวดก่อนก็ได้เลข
อืม
รถแห่รถไอ้ รถปิกอัปเพิ่นมาช่วย
อืม
ก็ถูกป้ายทะเบียน แล้วก็เลขบักเขือ
อืม
บักเขือก็ถูก
อืม
แต่งวดนี้ก็สิได้มาตามอีกเพราะว่าบวชยามใดถูกยามนั้นเลย
อ
ว่าไม่ใช่นี่ว่า 717นี่หว่า
ืม
เออหรือว่าสิมา 717
ไม่แน่เด้ แม่น
อืม
717กับ96
96เนาะค่ะเนาะ
ครับ
96ก็งาม
อ่ะคือก็คือเป็น
อืม
เลขนิมิตฝันอาจารย์แล้วก็ประจวบเหมาะกับแมว
ครับ เลขนิมิตฝัน
แมวจับออกมาไว้
ครับ แล้วก็แมวจับออกมาไว้ให้เป็นเลขตัวเดียวกันเหรอครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับผมมันจับออกมาก่อน
ครับ
มื้อคืนผมบ่เอิ้นปู่ ผมเฮ็ดคือเก่าแล้วก็หมุนปูก้อยคือเก่า
ครับ
คันขึ้นปูขึ้นปูทางนี้ขึ้นก้อยทางนี้นะก็ไล่มาขึ้นก้อยก็ไล่มาไล่มา ตัวนี้ผมก็มาหมุนปูก้อยคือเก่า มันเลยมัดไว้ก่อนมันสิไปหลายโพด มันมักเล่นนี่แมวน้อยเนาะ
ครับ
มันก็นำมาแมวนำโชคแล้วมันเอาให้ได้อยู่บ่เซาตั้งแต่361พู้นมาเนาะเอ้ยแม่นอยู่361เนาะ
361
จักงวดล่ะแม่ ตั้งแต่361พู้นมามันออก
อืมจับแม่
อืม
<laughs> อืม
นตลอด
เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆ
เออ ให้มาเรื่อยๆ อืม แต่ว่า
อาจารย์มักส่วนตัวมักตัวใดค่ะ
มักตัวใดดี
อาจารย์ว่าตัวใดคือ
อืม มันก็บ่หลายตัวแล้วคันสิเว้าไปคือมันก็คือทุกตัวน่ะคันในความฝันเราเนาะ
ครับ
ในนิมิตเรามันก็คือทุกตัวแล้วก็ ว่าบ่ได้เน้นบ่ได้เลือกเนาะ แต่ว่าคำฝันนี่คันมักตัวแมวคาบออกมาก่อนตัวเดียว
อ๋อตัวใดค่ะ
ตัว19พู้น
19
19เนาะที่ว่าจับออกมาตัวเดียว
เพราะว่า ฝั นว่าได้ไปเล่นไปเที่ยวไปหยังโอ้ยม่วนไปคนเอาของถวายนำที่นำทางไปนะตัวนั้น
19
เสี่ยงนี่ฝันดีไปเลยตัวนั้นฝันดีไปเลยแต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้เสี่ยงมื้อแลงสิเสี่ยงเบิ่ง
อ๋ออันนี้มันเสี่ยงแต่เลขแมวน่ะ19
ครับ
อ๋ออันนี้บ่ทันได้เขียนเลขแมวลงแม่นบ่คะ
อันนี้บ่ทันได้เขียนเลขอันนี้บ่ทันได้เขียนลงอันนี้ เป็นเลขอาจารย์นิมิตตัวนี้
อาจารย์นิมิตได้
อื
อืม
ม
อาจารย์นิมิตไว้
แต่ว่าเลขแมวนี่19
ครับ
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 แมวนี่19นั่นลงมาแล้วตัวมันได้ <laughs>
โอ้มาพี่พี่
มันแต่ว่าบักใหญ่นั่นตายแล้ว
เอ้าที่ป่วยนั่นเหรอครับ
กิน โว้ย ตูนมันอยู่โอ้ย
อื
แมวก็เป็นตารักตารักตายซ้ำ
ม
อืม
ขออนุญาตนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขนิมิตฝันของพระอาจารย์นะครับผม717แล้วก็96ส่วนเลขแมวก็19นะครับ เลขแมวไม่ได้เขียนไว้
เดี๋ยวเขียนเพิ่ม
ครับ เดี๋ยวจะเขียนเพิ่มไว้นะครับเนาะ
เขียนเพิ่มเลยก็ได้
แล้วนี่ตูนมันดูแมวตัวใหญ่ก็ได้
อืม98มาแต่ไสคะเนี่ย
98นั่นมันเป็นแมวผมมันสิตายมันเบิ่งโทรศัพท์ผมมันไปเห็นเลข98อยู่โทรศัพท์
อ๋อ
มันสิใจขาดมันฮ้องมันหยังผมกอดเอากอดเอาไป
ครับ
มันเหลียวเบิ่งแต่โทรศัพท์ผมก็เลยจ้องไปโทรศัพท์ไปเห็นเลข98อยู่โทรศัพท์นะ
อืมก็คือสรุปตรงนี้ก็คือเป็นเลขนิมิตฝันพระอาจารย์
ครับ
ครับผมแล้ว ฝั่งนี้ก็คือเป็นเลขแมวใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
เด่นก็คือ19
ญาติโยมเพิ่นก็โทรมาถามหลายเด้อาจารย์นี่มีจักกุดเลยดูเด้อแมวสิเสีย
ครับ
<laughs> แมวสิเสีย
แล้วก็
นครสวรรค์พิษณุโลกก็โทรมาเด้อ
ครับ
เขาเจ้าเบิ่งคลิป
<laughs>
แล้วก็ 13นี่คือเลขอะไรครับอาจารย์
อาจารย์ 13นี่แมวตัวใหญ่มันตายเวลา 19:13 น.
โอ้เป็นเวลานะครับอืม
ครับเป็นเวลา 19:13 น.มันตรงกันกับแมวคาบเลขออกมา มันตรงกับแมวน้อยคาบเลขออกมามื้อนั้น2อัน
ครับผม
ครับ
อื
สามารถโทรหาอาจารย์ได้เด้อค่ะ 0610827735 นะคะ
ม อัน ครับ
ก็
เดี๋ยว
ใครจะร่วมบุญก็โทรถามเพิ่นได้เด้อค่ะ
เป็น
แมวเลขแมวนะครับผม
มื้อนี้อยู่วัดก็มีงานบวชเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดคะในมื้อนี้
วันนี้วันที่19
วันที่19โอ้
19โอ้
19พอดีลงตัวหมดเลย
ตรงลงโตกับเลขอาจารย์เลย
อ๋อลงตัวพอดี เอาครับครับ
มื้อนี้เป็นวันที่19ลงโตกับเลขอาจารย์เลยเป๊ะเลยค่ะนี่
ลงตัวเลย
อ๋อนี่
เทั้งเลขแมว
นั่นนี่แมว
อันนี้เป็นเลขแมวครับ
ลงวันที่19 มื้อโฮมบวช
เป็นเลขแมว
แมวก็คาบเลขออกมา19คือกัน
อืม
แมวก็คาบเลขออกมามือบวชพระก็เป็นวันที่19เลขแมวคาบออกมาก็19
ครับ
ตรงเป๊ะค่ะ
ตรงกันหมดนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้ FC ฝาก
19ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ
ปัจจัยมาร่วม ทำบุญกับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์นะครับทางฝั่งซ้ายมือก็คือ717กับ96ก็เป็นนิมิตฝันนะครับผม ส่วน
การ
19 13 98นี่เป็นเลขแมวนะครับ
ก็ได้มาถ่ายทำมื้อนี้เนาะวันส่วนหนึ่งวันนึงเนาะ
ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะมัน